ครับ สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับวิศวกรยงนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับชุด powerunit ของตัว Riken กันนะครับ ในชุดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวมอเตอร์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวปั๊มนะครับ แล้วก็จะเป็นวาล์วนะครับ แล้วก็ชุดควบคุม pressure นะครับ จะอยู่ เป็นอยู่ตรงยอยเนี่ยนะครับ เป็น relief นะครับ แล้วก็จะมี pressure switch นะครับ เป็นทำหน้าที่ตัดต่อนะครับ เมื่อได้ pressure แล้ว ตัวเนี้ยเวลาเขาไปใช้งานน่ะกระบอกก็จะมีหน้าที่กดลงมานะครับ แล้วก็จะคาไว้ คาไว้จนถ้า pressure มันตกเนี่ย มันเหมือนกับว่ามีหน้าที่ clamp ครับ clamp ให้ตัวชิ้นงานเนี่ยอยู่กับที่เสมอ ถ้า pressure ตกเมื่อไหร่นะครับ ตัวปั๊มเนี่ยก็จะตัว pressure switch ก็จะสั่งตัวมอเตอร์เนี่ยทำงานนะครับ ตัวปั๊มก็จะจ่ายน้ำมันเข้าไป เพื่อชดเชยตัว pressure ที่หายไปนะครับ โอเค เรามาดูส่วนประกอบของมันนะครับ ส่วนประกอบของมันเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับ ผมถอดมาแล้ว เป็นมอเตอร์นะครับ ก็ขึ้นมาเจอเป็นปั๊มนะครับ แล้วก็ตัวนี้สองตัว ตัวนี้จะเป็นปั๊ม High Pressure ของ Riken นะครับ ตัวนี้ ก็ราคาก็แพงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ลองโทรมาปรึกษาดูได้ เผื่อไม่ได้เป็นที่ปั๊ม ตัวนี้มีหน้าที่จ่าย flow นะครับ เป็นตัวเกียร์ปั๊มนะครับ นี่นะครับ ต่อกันเป็นปั๊มสองตอนเห็นไหมครับ ถ้าตัว pressure เนี่ย ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น piston นะครับ สี่สูบ ห้าสูบ อ่า สี่สูบ มีหน้าที่จ่าย pressure เข้าไป ตัวนี้จะทำ pressure ได้สูงสุดนะครับ เจ็ดสิบ เมกะพานะครับ เมกเท่ากับ เจ็ดร้อย บาร์ ซึ่งเจ้าตัวตัวนี้นะครับ เป็นตัวจ่าย pressure เข้าไป แต่ถ้าความเร็วก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะตั้งไว้อยู่แค่ประมาณไม่เกิน เจ็ดสิบ บาร์ เจ้าตัวเล็กเนี่ยครับ ไอ้ตัวเกียร์ปั๊ม เกียร์ปั๊มจะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ตัดต่อ ถ้าเกิดมันตัดต่อบ่อยๆ หรือมันไม่ตัดต่อเลยนะครับ ก็สันนิษฐานว่าเป็นที่ตัว pressure switch ตัวนี้ การใช้งานตัวนี้ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ มีหน้าที่คล้ายๆเอาไป clamp นะครับ เพราะไม่งั้นเขาไม่ใช้ pressure switch หรอก ก็ไปทำงานทั่วไปธรรมดานะครับ กระบอกเข้ากระบอกออก เพจ ส่วนใหญ่ pressure switch มาก็คือเอาไว้จับ pressure เอาไว้ตัดต่อนะครับ ส่วนเจ้าวาล์วสองตัวนี้นะครับ เป็นแบบ poppet valve นะครับ ก็จะทน pressure ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เหมาะสมกับงาน high pressure อืม ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับตัว unit นี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัว powerunit เนี่ย ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ หรือถ้าอยากดีไซน์ powerunit ใหม่ๆเนี่ย ก็โทรมาถามได้เลยนะครับ ไงวันนี้ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเนี่ยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ กับวิศวกรยงนะครับ ตามเบอร์ข้างล่างนะครับ ครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ